กักขังหน่วงเหนี่ยวหญิงสาวไว้ในห้องครับสภ.บ้านนา
คุณอย่างนี้เดี๋ยวนักเลงดีกว่า ใจเย็นใจเย็น
อันเนี้ยนะเป็นอำนาจของท่านผู้กำกับที่จะบริหารจัดการถ้าท่านบริหารจัดการไม่ได้เราดำเนินคดี ท่านปล่อยให้เขาไปหาเรื่องรองผู้กำกับได้ไงฮะ กักขังหน่วงเหนี่ยวหญิงสาวไว้ในห้องครับสภ.บ้านนา นี่ตำรวจรอยท่านรองสารวัตร รองผู้กำกับบ้านนานะครับ กำลังงัดห้องซึ่ง มี หญิงสาวอยู่ในห้องสภ.บ้านนาครับ นครนายก
เอา สืบ ไม่จะสืบ
ดูซิว่าท่านจะงัดห้อง กุญแจอันเดียวได้ออกไหม ยากอยู่นะครับ ยากอยู่ครับ ยากอยู่ครับ งัดห้องหญิงสาวถูกกักขังนู่นโอเคเปิดได้ละ กวางเปิด
ดันได้ไหมดันได้ไหมหนูดันมาเลย ไปแล้วไปแล้วเนี่ยจ้ะ
มัน ติดสายอยู่
หนู
มันติดสายอยู่ครับ
กระโดดถีบเลยได้ไหม
โอเค ออกมาแล้วครับ
ช่วยผู้ต้องหาออกได้แล้ว
น้องหญิงสาวที่โดนกักขังอยู่4 วันละ ไปไหนมาไหนก็โอเค อันนี้พี่หนุ่มจะไม่ถ่ายหน้าน้องเขา
น้ำนะ
จะไม่ถ่ายหน้าน้องเขา
เราไม่ได้ออกไปไหนหรอก เขาออกไปด้วย แล้ว ไงคือปกติเขาก็ เวลาไปทำงานเราก็อยู่ในนี้ตลอด โอเคเดี๋ยวตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่แล้วก็พี่ๆได้เปิดห้องกับเราแล้ว นะ เดี๋ยวหลังจากนี้ เดี๋ยวต้องทำน้ำจิ้มแหละ
ท่านรองผู้กำกับเหนื่อยครับเหนื่อย น้องเขามีจุดประสงค์แจ้งความดำเนินคดีครับ
อยากออกไป จากตรงนี้เดี๋ยวพี่ให้เวลาเราไปเตรียมตัว ไปเข้าไปในห้องแล้วก็เตรียมตัวห้องนี้เดี๋ยวพี่จะปิดไว้ก่อนนะเพื่อเป็นความส่วนเพื่อเป็น ส่วนตัวของเราในการเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไร นะ
เก็บของอ่ะเก็บของมีของอะไรไหม มีของใช้ส่วนตัวอะไรเก็บเลย
พร้อมไหม
คือตำรวจบ้านนานะครับกักขังหน่วงเหนี่ยว
เอาสากกระเบือเอาสากกระเบือไว้ในห้องได้เลยครับของบ้านนี้
กักขังหน่วงเหนี่ยวหญิงสาว ตำรวจสภ.บ้านนากักขังหน่วงเหนี่ยวหญิงสาวไว้ในแฟลตตำรวจนะครับชั้น4ซึ่งชั้นล่างก็เป็นห้องของผู้กำกับ ผู้กำกับก็อยู่ตรงเนี้ย4 วันมาแล้วครับ นะไปไหนมาไหนน้องเขาก็โดนเอาตัวไปด้วยตลอดข่มขู่คุกคามห้ามแจ้งความดำเนินคดีกับใคร มิฉะนั้นครอบครัว จะมีความไม่ปลอดภัย น้องเขาเลยต้องทนอยู่อย่างนี้ครับ ทนอยู่มาตลอดนะครับ น้องเขาขอความช่วยเหลือจากเพจพรรคใหม่เรา มาโดยตลอดนะครับ จนวันนี้สบโอกาสนะครับ โดนขังไว้ในห้อง โดนขังไว้ในห้อง อะไรทางพรรคใหม่ก็เลย ต้อง มาหาผู้กำกับและให้ท่านประสานงานนะครับ ตอนนี้น้องจะต้องอยู่ในความดูแลของผู้กำกับนะครับ เดี๋ยวต้องให้ผู้กำกับ ใช้ต้องให้ผู้กำกับประสาน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด คุณเป็นใคร
แล้วมาเคาะประตูผมได้ไง ไม่แล้ว มาพังประตูรั้วผมได้ไง เขามาประตูไปเหรอ ใครเป็นคนพัง
เขาถามรองสารวัตรว่าคุณเป็นใคร สารวัตรต้องรีบแนะนำตัวเป็นการด่วน สารวัตรต้องรีบแนะนำตัวเป็นการด่วนครับ ถามผู้กำกับว่าถามรองผู้กำกับว่าคุณเป็นใครด้วยนะ โอ้ยแน่จริงๆ อ่ะ ครับ ครับครับครับ
คุยนักเลงดีกว่าอย่าชี้หน้า คุณอย่างนี้อย่านักเลงดีกว่า ใจเย็นใจเย็น
เออ
จะเอาใช่ไหม
โอเค โอเคครับครับ
ลองเขาบอก
โอเค โอเคครับโอเคครับ โอเคครับ โอเคครับโอเคไปไปพี่ไปพี่ ไปพี่
อย่าหาเรื่องดีกว่า
ไปไปไป ไป
ใจเย็นใจเย็นพี่ ไม่จบแล้วอย่างงี้
ขนาด ไปคุยกันเองครับ ไปคุยกันเองครับไปคุยกันเองครับ ไปคุยเองครับท่าน เอาละ เอาละ ขนาดอยู่ต่อหน้ารองผู้กำกับนะครับ ก็ค่อยไว้กันอย่างนั้น
ค่อยคุยแล้วผมไม่ได้คนทางรองคนทางประตู
โอเคไปพี่เราไม่ต้องไปยุ่งอันนี้เป็นของเจ้าหน้าที่รัฐแล้ว นะครับ แล้วเดี๋ยว ก็ค่อยว่ากันอีกที เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ อยู่ที่ว่าน้องเขาต้องแจ้งความดำเนินคดีนะครับ เห็นไหมครับ เราพยายามประสานงานให้รวดเร็วว่องไวแต่กลับกันก็มีการดึงเวลาถ่วงเวลาจนเจ้าตัวกลับมาเห็นไหม จนเจ้าตัวกลับมา ไปที่เราไปนู่น เห็นไหม ไม่เป็นไรชัย ไม่เป็นไรชัย อันเนี้ยนะเป็นอำนาจของท่านผู้กำกับที่จะบริหารจัดการถ้าท่านบริหารจัดการไม่ได้เราดำเนินคดี
ปล่อยคนกระทำขึ้นมานี่ขึ้นมาหาเรื่องเราด้วย
ท่านปล่อยให้เขาไปหาเรื่องรองผู้กำกับได้ไงฮะ จู่ๆเขามาถามรองผู้กำกับว่าคุณเป็นใครคุณเป็นใคร
แล้วพวกคุณเป็นใครถาม
แล้วนี่เขาจะรู้จักผู้กำกับไหมพี่
เขาจะได้รับการดำเนินบุกรุกกับเราไหม
เขาจะรู้จักท่านไหม นั่นไงท่านอนุญาตให้ขึ้นแล้ว
ก็ต้องส่งคนที่จะไปส่งเขา
มันเป็นห้องเขาได้ไงมันเป็นแฟลตตำรวจ มันเป็นแฟลตของตำรวจครับ ไม่ใช่ห้องเขาพี่
ไปล่อเลยดีกว่านะ
ไม่เป็นไรโอเค ดูดิว่าเดี๋ยว ต้องดูว่าผู้กำกับจะดำเนินคดียังไงด้วย ต้องดูว่าผู้กำกับจะดำเนินคดียังไง
กลับด้วย
ไม่ใช่ครับต้อง ท่านต้องรักษาผลประโยชน์ของหญิงสาวแล้ว นะเขาจะยังไง เขาต้องการแจ้งเขาบอกผมว่าต้องการแจ้งความดำเนินคดีท่านอยากฟังคลิปเสียงที่เขาขอผมไหม เราจะนั่งคุยการส่วนตัวดีไหมท่าน เรานั่งคุยเป็นการส่วนตัวดีไหม เพราะฉะนั้นท่านต้องดำเนินการอย่างตรงไปตรงมานะท่านนะ เข้าใจครับเข้าใจ ผมตกเสียงดังพี่ผมตกเสียงดังเดี๋ยวเรานั่งคุยส่วนตัวดีกว่า นะโอเคผมให้เกียรติผู้กำกับนะ อันนี้ผมจะปิดไลฟ์สดนะแล้วเดี๋ยวจะดูว่า จะดำเนินคดีอะไรกันยังไง ฝนมันตกครับเสียงมันดังนะโอเค เราปิดไลฟ์สดนะเราปิดไลฟ์สดโอเคเราปิดนะ